ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านคุณโยมคงเคยเห็นนะเวลา สมัยก่อนคนจีนเคารพกันนี่เขาจะมีการรัวกองรบเนาะตึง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 เพื่ออะไรเพื่อที่จะสร้างความฮึกเหิม ให้กับทหารได้สู้ แต่ว่าไม่ได้ให้โยมไปสู้กับประเทศใดๆนะไม่ใช่ ให้พูดถึงเรื่องของ การที่เรานั้นสู้ชีวิต บททดสอบก็ดีการสอบก็ดีการต้องทำอะไรใหม่ๆก็ดีการต้องเลือกก้าวเดินอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ดีมันจะตื่นเต้น และมันจะไม่ไหวได้ เพราะมันกดดัน ดังนั้นแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้ดีล่ะ รัวกองรบในใจหน่อย ฮึกเหิมในใจขึ้นมาหน่อยถ้าเราไม่มีตัวนี้บางทีมันหงอเกินไปจนมันไม่เป็นอันทำอะไรนะรัวกองรบในใจขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นหลังมันจะพิงฝาก็ให้สติปัญญาพาเราเดินไปนะสติปัญญานั่นแหละที่เรามีที่เราเตรียมแล้วให้มันฝ่าฟันไปได้นะโดยมีสมาธิครอบด้วยนะ ควบคุมความรอบคอบไว้ในระหว่างเส้นทางเดินในระหว่างการทำงานในระหว่างการสอบก็ดีในระหว่างการทำอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ดี มันจำเป็นจะต้องมีสมาธิสติปัญญา ควบคุมเข้าไว้ให้มันได้ผลสำเร็จออกมาที่ดี แต่ว่าพูดอย่างนี้ถ้าไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นอย่างนั้นแหละทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นมันต้องมีหน่อยโยมต้องมีของหน่อยสมาธิต้องทำขึ้นมาหน่อยให้มันเกิดสติหน่อยให้มันเกิดปัญญาหน่อยแล้วมันจะรัวกองรบในใจได้ สู้กับสิ่งต่างๆได้ด้วยใจที่เข้มแข็งด้วยใจที่มั่นคงนะ หรือเรื่องเลวร้ายต่างๆที่มันเข้ามามันเข้ามาได้มันก็ออกไปได้เหมือนกัน เราจะเอาความดีงามไปแทนที่เราจะเอาสิ่งที่เราสร้างใหม่ไปแทนที่ ให้มันออกไปเอง เบียดมันออกไปเองนะไม่ต้องทำอะไรมากเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วดังนั้นคุณโยมเราเตรียมให้พร้อมสมาธิสติปัญญารวมถึงความรู้ความสามารถนะจะไปทำอะไรใหม่ๆมันต้องมีนะ ตั้งต้นค่อยๆสะสมค่อยๆเก็บแล้วลุยแล้วเดินนะ รัวกองรบในใจขึ้นมานะให้มันดังในใจแล้วก็รัวคำว่าพุทโธในใจ ให้มันเกิดความสงบความเยือกเย็นเป็นกำลังใจให้กับเรานั่นคือสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร